สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เราก็จะมาทำน้ำยาทำสไลม์กับสไลม์กันนะคะ ค่ะ เมื่อเรารีวิวไป ที่แล้วอ่ะ ก็ทำแบบสไลม์เฉยๆ คือทุกคนยังไม่รู้ว่าทำน้ำยาน้ำยาทำสไลม์ยังไง เราก็จะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาดูอุปกรณ์กันเลยนะคะ ค่ะถ้วยผสมค่ะ สอง ช้อนคนค่ะ กับไม้พายเวลาทำสไลม์ค่ะ อันนี้ทำสไลม์ค่ะ ต่อไปก็ กาวค่ะ กาวน้ำใส น้ำผสมบอแรกซ์ น้ำเปล่าค่ะ อ้าว ลืมถ้วยผสมค่ะ แล้วก็ ช้อนโต๊ะค่ะ กากเพชรค่ะ แบบนึงนะคะ แล้วก็ สีค่ะ ค่ะ เรามาเลือกทำกันเลยค่ะ ค่ะขั้นแรกแล้วก็ใส่กาวไปเลย อันนี้ทำได้ยังทำสไลม์กันนะคะ ค่ะ ใส่กาวเนี่ยนะ ก็ประมาณแบบว่า ช้อน ประมาณกี่ช้อนโต๊ะก็ได้นะคะ อันนี้เราเลือกไปประมาณ ห้าแล้วกัน สอง สี่ แถมให้ครึ่งช้อนโต๊ะ โอเค เมื่อกี้มันไม่ครึ่งแล้วมั้ง ค่ะ และพอทีนี้เราก็เอาฝา เราก็มาใส่น้ำเปล่ากันนะคะ น้ำเปล่าเนี่ย ใส่ประมาณห้าใช่ไหมคะ ก็ต้องหกช้อนโต๊ะ หกช้อนโต๊ะนะคะ หนึ่ง สอง สาม
สาม
สี่ ห้า หก ค่ะ แล้วก็เริ่มคนกันเลยค่ะ แป๊บนึงนะคะ ในกล้องก็เห็นแล้วนะคะว่ามันเป็นแบบนี้ นี่ค่ะ ก็จะเป็นแบบที่เราทำสไลม์กันนั่นแหละ แต่มันจะแตกต่างสูตรไปนิดนึง มีการใส่กาวเหมือนกัน อุ้ย โทษนะคะเมื่อกี้ ค่ะ น้ำยาเนี่ยเราจะใส่สีก็ได้ไม่ใส่สีก็ได้ หรือใส่กากเพชรก็ได้ แล้วก็เลือกใส่สีฟ้า ค่ะ นึกว่าแต่มันจะอ่อนก็เข้มอยู่นะ ไม่รู้นี่มันคืออะไรเม็ดอะไรไม่รู้อ่ะ แต่พอทำไปแล้วมันก็หายนะคะ เนี่ยแต่ไม่รู้มันคือเม็ดอะไร แต่มันเป็นสีของมันเลย ค่ะ พอทีนี้เราก็มาใส่ เออ บอแรกค่ะ <laughs> บอแรกใส่หนึ่งฝาก่อนนะคะ ทำไมเป็นกันล่ะ หนึ่งฝานี่ เพิ่งผสมบอแรกไปเมื่อกี้นะคะ ก่อนที่จะลงคลิป ค่ะคนไปเรื่อยๆก่อน จะเห็นว่ามันจะแบบว่า อืม จะเหมือนอะเหมือนเราทำสไลม์ แต่มันไม่ใช่ มันไม่ใช่สไลม์ มันเป็นน้ำลาย โอ้ย ไม่ใช่ มันเป็นวิธีทำ ทำสไลม์ ค่ะ เรามีวิธีการแก้สูตรอยู่นะคะ เพื่อที่ให้มันหายเป็นแบบนี้ จะเหมือนเหมือน
ตัดหมดทุกต้น
ค่ะ ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนขอโทษด้วยนะคะ เนี่ยมันจะเหมือนว่าเราทำสไลม์ที่สุดเลย แต่เราก็ต้องพยายามให้มันเป็นน้ำนะ เนี่ยเหมือนมากเลย เหมือนจริง ค่ะ แล้วพอนี้เราก็ใส่อีกนะคะ โอ้ย ติดช้อนเลย ไม่เป็นไรค่ะ ติดช้อน
ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนขอโทษด้วยนะคะ
อันนี้ใส่ไปประมาณสอง สองฝาแล้วกัน ค่ะ <laughs> ลงไปพอดีเลยค่ะ <laughs> ค่ะ เมื่อกี้มันก็ตกไปนะคะ ก็ขอโทษด้วย ตลกมากเลยค่ะ ต้องเอาทิชชู่มาเช็ด เนี่ยจะเห็นว่ามันเป็นแล้วเนี่ย เป็นหนีบแล้วเนี่ย แต่ไม่ได้สอนทำสไลม์นะ ก็สอนอยู่ แต่ว่าตอนแรก อันนี้คือน้ำยาของมัน แต่ว่า จะเป็นไงก็ดูกันเลยค่ะ คือมันก็จะเหมือนสไลม์นะคะ เนี่ยดู เหมือนเปียบเลย เราเหมือนเราทำสไลม์กันเลย สไลม์แบบใส่บอแรกซ์ อันนี้เราจะต่างขั้นสูตรไปค่ะ ใส่บอแรกซ์ไปประมาณสองฝาเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ คนกันต่อค่ะ เนี่ย มันก็จะเป็นแบบนี้ เราไม่ต้องตกใจอะไร ให้มันอยากให้มันละลายไป เราก็ใส่น้ำ เนี่ยมันก็เป็นแบบนี้แล้วนะคะ ต้องเก็บให้มันหมดก่อน แล้วก็ใส่น้ำค่ะ ใส่น้ำไปประมาณ สามช้อนโต๊ะนะคะ สามช้อนโต๊ะ อืม ช้อนโต๊ะ หนึ่ง สอง สาม ค่ะ นี่ ให้แบบว่ามันเป็นแบบนี้เลย เราอยากให้มันหนืดๆเราก็ทำอย่างนี้ก่อน มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ใส่บอแรกอีกค่ะ ใส่บอแรก อันนี้เราใช้สาม กับ น้ำเปล่าประมาณสามช้อนโต๊ะค่ะ ใส่อีกนะคะ สามช้อนโต๊ะนะคะ หนึ่ง สอง สาม ค่ะ วุ่นกันไปหมดเลย อุ้ย ช้อนตก แต่อันนี้ไม่เปื้อนดี คนไปเรื่อยๆก่อนอีกค่ะ
ถ้ามีเสียงอะไรจริงๆก็ขอโทษจริงๆนะคะ
ขอโทษด้วยค่ะ เราถ่ายประมาณหน้าบ้าน เนี่ยดูค่ะ ดูมันเป็นน้ำแล้ว แต่เอามือแตะดูแล้วมันแบบว่า เหมือนเราจับน้ำอ่ะ เองนายกล้องอยู่ ค่ะ ก็เป็นแบบนี้นะคะ ก็เป็นแบบนี้นะคะ โอ้ เหมือนแบบว่า เกือบเหมือนน้ำลายเอเลี่ยนค่ะ แต่ไม่รู้ว่าทำยังไง แต่ก็อยากเล่นอยู่ ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อหน้าโรงเรียน ค่ะ แล้วก็ใส่น้ำเปล่าไปอีก อันนี้น่าจะ เดี๋ยวก่อนนะคะ อันนี้น่าจะประมาณ สามช้อนโต๊ะอีกค่ะ หนึ่ง สอง สาม ค่ะ ค่ะ เปลี่ยน แล้วก็เป็นแบบนี้นะคะ คือมันไม่เป็นสไลม์แล้ว มันก็เป็นแบบนี้แล้ว หนืดๆ อย่างเงี้ยค่ะ หนืดมากเลย ไม่ค่อยหนืดเท่าไหร่ค่ะ สูตรนี้เนี่ย อันเราคือทำขึ้นมาเอง แต่ถ้าซ้ำอันไหนของใครก็ขอโทษด้วยค่ะ เราไม่รู้จริงๆ อุ้ย ไม่ <laughs> เป็นไรค่ะ คนไปเรื่อยๆก่อนนะคะ คนไปเรื่อยๆก่อนนะคะ คนไปเรื่อยๆก่อนค่ะ นี่ให้มันแบบอย่างนี้ แล้วก็ใส่น้ำผสมบอแรกซ์ไปหนึ่งช้อนก่อน เอ้ย หนึ่งฝาก่อนค่ะ นี่ ก็จะเป็นแบบนี้แล้วแหละค่ะ คนไป แล้วก็ แล้วก็ใส่น้ำเปล่าไป สอง ช้อนโต๊ะ หนึ่ง สอง ขั้นตอนนี้เราลึกลับซับซ้อนมากค่ะ อันนี้เราคิดค้นเองนะ ไม่ได้ลง ไม่ได้ดู YouTube เลยนะ เนี่ย น้ำยาเนี่ย เพื่อให้มันหนืด อีกก็ใส่บอแรกซ์ไปสองช้อน หนึ่งฝาก็พอ พูดผิดค่ะ ค่ะ แล้วก็ได้แล้วนะคะ น้ำยาทำสไลม์ค่ะ แล้วก็มาหาภาชนะเก็บใส่เลยค่ะ
นี่นะคะก็
ยัง
ใส่ไปแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นอันเก่าของเรานะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนทำสไลม์
ค่ะ พอเราทำเสร็จแล้ว ก็เมื่อกี้ที่ให้ดูก็หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ แบบเก่าคือแบบนี้ แบบเก่าค่ะ แล้วก็แอบแอบใส่บอแรกซ์ไปประมาณครึ่งฝาค่ะ <laughs> ก็ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าอยากทำไม่ต้องใส่ก็ได้ ค่ะ ใส่กาวห้าช้อนโต๊ะเหมือนเดิมค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่ะ พอทีนี้เราก็ใส่น้ำเปล่า หกช้อนเหมือนเดิมค่ะ ให้มันเยอะกว่าปริมาณมาตรการ ที่เรากำหนดไว้ ค่ะ ค่ะ ใส่น้ำเปล่าไปห้า อุ้ย หกช้อนโต๊ะ หนึ่ง สอง
สอง
สาม สี่ ห้า หก ไม้พายนะคะ คนไปเลยค่ะ คนไป โอเคค่ะ เออ เราจะใส่สีก็ได้นะคะ แต่เราไม่ใส่ ค่ะ แล้วเราก็มาถึงวิธีการใส่กากเพชรก่อนนะคะ เดี๋ยวเราขออนุญาตแกะก่อนค่ะ ค่ะ แล้วก็แกะฝากากเพชรได้แล้วนะคะ ก็ใส่ไปเลยค่ะ ตวงด้วย แค่นี้นะคะ ค่ะ ใส่สีม่วง สีม่วงนี่มัน นิดนึง ค่ะ นี่สวยอ่ะ เป็นสีอะไรไม่รู้อ่ะ แต่สวย เมื่อกี้เราไม่ได้แกะสีชมพูนะคะ มันยาก แกะยังยากมากค่ะ อืม สีสวยอ่ะ ต่อไปก็ใส่น้ำยาสไลม์กันเลยค่ะ ใส่ประมาณ เดี๋ยวเรายังไม่รู้ว่า <laughs> เอาสองแล้วกัน สองก่อน อืม เดี๋ยวเราต้องดูก่อน โอ้ ได้ผลไหม คนไปก่อนนะคะ หนึ่งค่ะ นี่นะคะ แล้วก็คนไปเรื่อยจนเป็นแบบนี้เลย เนี่ย ได้ผลค่ะ แม่มึง
ต้องขอโทษนะคะที่มีเสียงรบกวน มันก็เริ่มได้แล้วนะคะ
เริ่มได้แล้วค่ะ แล้วก็ใส่ไปอีกค่ะ ใส่อีกประมาณ เดี๋ยวเรายังไม่รู้ว่าใส่ โอ้ยล้นมือ ใส่อีกนิดนึงค่ะ ไม่รู้จักพอสิ้น เปียกมือเลย อุ้ยดูอ่ะว่ามันแบบว่า โอ้โห เมื่อกี้มันมือมันหนักเกินไปนะคะ เลยใส่หก ลงไป ค่ะคนไปเรื่อยๆก่อนเพิ่งเติมนะคะ คนไป เนี่ย มันก็จะแบบว่าเราไม่ได้ใส่สีอะไรมันก็ แบบนี้นะคะ แต่ถ้าเราใส่สีแบบพวกสีต่างๆ อะไรพวกเนี้ยมันก็อาจจะ ออกฤทธิ์แบบว่าเป็นสีนั้น หรือไม่ก็ไม่รู้ <laughs> ก็ลองแต่ว่าเราทำสีนี้อะค่ะ อุ้ย สวยอะค่ะ คนไปเรื่อยๆก่อนนะคะ อย่าเพิ่งใส่ อ๋อ
หรือใครไม่สะดวกในการทำน้ำยาทำสไลม์ก็ใช้บอแร็กซ์ก็ได้นะคะ
ก็ใส่ ใช้บอแรกซ์ได้ค่ะ
ใช้บอแร็กซ์เลยก็ได้ไม่ต้องมาผสมอย่างนี้นะคะ
อือฮึ
ถ้าใครชอบทำน้ำยาทำสไลม์ก็ใช้สูตรนี้ได้เหมือนกันนะคะ ได้ผล
ฝากคลิปเราด้วยนะคะ ค่ะ แล้วก็ใส่อีกค่ะ ลังเลไม่ได้ ต้องใส่ เราใส่กี่ปริมาณก็ได้ แล้วแต่เรานะคะ เราใส่เยอะนิดนึง คือมันเปื้อนมือเราจนเละเลยอ่ะ สำหรับการคนเนี่ยค่ะ ถ้าเราสมมติว่ามันก็เห็นผลอยู่นะ พอใส่ แบบนี้แล้ว เนี่ยดู อืม เหมือนอันเนี้ย เหมือนน้ำยาตัวเนี้ยมันเหมือนน้ำลายอีเลี่ยนเลย ตอนนั้นที่เราคิดค้นสูตรเนี่ยนะ ตอนนั้นเราก็จะทำสไลม์แล้วมันเผลอไปแบบ ใส่น้ำเปล่าน้ำอันนั้นเยอะ แล้วมันพอมันมาใส่กับสไลม์เลยมันจำสูตรได้ค่ะ ก็เลยเป็นแบบนี้ โอ้โหยืดนะคะยืดอยู่ แต่ไม่มากเท่าไหร่ เราก็อยากลองจับดูแต่ไม่รู้ว่ามันโอ้มันยังติดมืออยู่ค่ะ จับลองจับได้นะคะ ค่ะ พอเรารู้ว่าติดมือก็คนไปเรื่อยก่อนเพราะมันยังเหมือนยังไม่ค่อยยืด ค่ะแล้วก็ใส่น้ำยานี้อีกค่ะใส่น้ำยาอีก ไปกี่ฝาก็ได้ อุ้ย นี่ค่ะ ค่ะ นี่ มันก็แบบว่า เป็นแบบนี้แล้วแต่เราลองจับดูโอ้ไม่ค่อยติดมือแล้วค่ะแต่ ถ้าคนไหนแบบว่าไม่คนไหนแบบมันติดมือ ก็ใส่ เบบี้ออยล์น้ำมันมะพร้าวน้ำมันพืชอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่อันนี้
อะไรที่มันสามารถให้มือมันนะคะ
มันมันมัน
ใส่ลงไปได้ค่ะ
ไม่ แต่ถ้าน้ำเอาน้ำมันก๊าซดีเซลนี่ไม่รู้นะคะพอจุดไฟปุ๊บอาจจะตูมก็ได้
มันจะกลายเป็นสไลม์มรณะเลยนะคะ
สลามมรณะ นี่ค่ะเรามาดูตอน แบบทำเสร็จอะไรอย่างนี้ก่อนนะคะ ค่ะมันก็ติดมืออะใส่พอดีว่าเราไม่มีแบบพวกนั้น ก็เลยมันติดมือก็หาวิธีอื่นได้นะคะใส่แบบพวกอะไรพวกเนี้ยแต่สูตรนี้ได้จริงๆค่ะ ก็ใส่แบบเบบี้ออยล์น้ำมันพืชน้ำมันมะพร้าวอะไรอย่างนี้ค่ะ ค่ะแต่มันก็ไม่ค่อยติดมือนะคะมันก็ติดตอนที่แบบว่า จิ้มอย่างเงี้ย แต่สูตรนี้มันได้ค่ะ เคยทำมาแล้วตอนนั้นอ่ะมันไม่ติดมือเลย เพราะตอนนั้นยังมีเบบี้ออยล์อยู่ ตอนนี้มันหมดแล้ว ก็เลยว่าจะไปซื้ออยู่แต่ก็ไม่ได้ไป ค่ะสำหรับวันนี้ก็ ค่ะ วันนี้ก็เพียงเท่านี้ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ